สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนตัวที่คาดหัวของเจ้า HyperX Cloud Alpha นะครับ จะเห็นได้ว่ามันนี้ลอกออกหมดแล้วครับ ตัวหนังของมัน ส่วนในตัวที่คาดหัวที่เราจะมาเปลี่ยนกับหูฟังของเรานะครับ ก็สามารถหาได้ตามแอปส้มแอปฟ้าทั่วไปเลยครับ ราคาก็ไม่ไม่ไม่แรงมากครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะถอดน็อตสี่ตัว ก็คือเป็นน็อตของที่ล็อกขาของหูฟังทั้งสองข้างไว้นะครับ หลังจากถอดน็อตแล้วก็ค่อยๆแกะขาออกมาครับ จากนั้นก็มาถอดน็อตอีกข้างหนึ่งออกครับ ค่อยๆแงะฝาทั้งสองด้านออกจนมันเหลือแต่ตัวที่คาดหัวมันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้มือเราเนี่ยค่อยๆดึงตัวแกนเหล็กมันออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเรายังไม่สามารถถอดที่คาดหัวออกมาจากตัวหูฟังได้นะครับ เราจะต้องบัดกรีสายไฟเนี่ยออกจากตัวของลำโพงหูฟังก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะเลือกถอดข้างที่มันไม่มีไมค์นะครับ เพราะว่าข้างในมันจะซับซ้อนน้อยกว่า จากนั้นเนี่ยเราก็จะดึงฟองน้ำหูฟังออกมานะครับ ถอดน็อตสี่ตัวออกจากฝาของหูฟังนะครับผมจากนั้นเราก็จะเปิดฝาหูฟังออกมาครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีสายไฟที่เชื่อมอยู่กับบอร์ดของลำโพงนะครับ สองเส้น ก็คือสีเขียวกับสีเหลืองนะครับผม โดยเราเนี่ยจะใช้บัดกรีในการถอดสายทั้งสองเส้นนะครับ หลังจากที่เราบัดกรีเสร็จแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าสายข้างในเนี่ยเขาจะมัดปมไว้อยู่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดออกไปจากขอบหูฟัง ให้เราทำการคลายปมมันออกไปครับ จากนั้นเนี่ยเราจะดึงสายออกมาจากตัวกรอบของหูฟังนะครับ ถอดฝาออกนะครับ ทำการดึงสายออกจากที่คาดได้เลยครับ โดยในขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราจะเอาที่คาดหัวอันใหม่นะครับ มาใส่แทนของเดิมครับผม เราจะใช้สายเนี่ยคล้องเข้าไปในตัวเหล็กที่คาดนะครับ เพื่อที่จะสามารถสอดเข้าไปในฟองน้ำที่คาดได้ง่ายๆครับ โดยตรงนี้เนี่ยให้เราดูดีๆนะครับว่าตัวอักษร HyperX เนี่ยมันหันไปฝั่งไหน ตรงนี้ให้เราสังเกตนะครับว่าตรงที่คาดเนี่ย มันจะมีพลาสติกรองอยู่เป็นตัวกลางระหว่างฟองน้ำกับตัวหนังด้านบนนะครับ โดยเราเนี่ยจะสอดเหล็กเข้าไปตรงกลางนะครับผม เราจะค่อยๆดันเหล็กเข้าไปนะครับ หลังจากที่ตัวเหล็กโผล่มาอีกด้านแล้วนะครับ ก็ค่อยๆดึงสายออกมา แล้วก็เอาสายออกจากรูที่เรา คล้องไว้นะครับ หลังจากเราปรับสายเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาประกอบขาล็อกกลับไปนะครับ ตรงนี้นี่เราต้องเช็คสายอีกทีนะครับ ว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่างพลาสติกกับฟองน้ำหรือเปล่า ไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ที่คาดหัวของเราเนี่ยเห็นเป็นเส้นนูนๆของสายโผล่มานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ฝาของตัวล็อกกลับเข้าไปนะครับ โดยมันจะมีตำแหน่งของรูพอดีกับตัวเหล็ก ของที่คาดหัวพอดีเลยครับ หลังจากเราปิดฝานะครับ ทีนี้ตัวขอบของที่คาดหัวของเรามันจะล้นออกมานิดนึงครับ ก็ต้องมาปรับกันนิดหน่อย เพื่อที่จะทำให้ตัวล็อกของมันเนี่ยสามารถปิดได้สนิทนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น็อตกลับคืนไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสายของอีกฝั่งมันดูยาวเกินไปนะครับ ก็สามารถปรับสายได้ แต่จริงๆแล้วควรปรับก่อนที่จะติดตัวล็อกเข้าไปดีกว่าครับ มันจะปรับง่ายกว่า อันนี้ก็คือผมไปปรับสายมันใหม่แล้วครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะใส่มันยาวไปนิดนึง ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาใส่ขาล็อกของอีกข้างหนึ่งนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะร้อยสายเข้าไปนะครับ เพราะว่าของเดิมเราถอดออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนที่คาดนะครับ หลังจากเราร้อยสายเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเอาสายใส่กลับเข้าไปในฝาของหูฟังนะครับ โดยมันจะมีรูเดิมของมันอยู่ครับ โอเค จากนั้นเราก็จะมัดปมกลับคืนนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวสายเนี่ยหลุดออกจากฝาของหูฟังนะครับ จากนั้นเราก็จะบัดกรีสายกลับไปที่เดิมนะครับ โดยเขียวคือบวก เหลืองคือลบนะครับ หลังจากบัดกรีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะประกอบฝากลับไปครับ ก็คือให้เช็คตัวรูเสียงมันนะครับ ว่าด้านไหนเป็นด้านบนด้านล่าง เนี่ยนะครับ ก็คือจะเห็นว่ามันจะมีรูเสียงตรงกันนะครับ ใส่น็อตสี่ตัวกลับคืนไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาประกอบตัวล็อกของขาหูฟังนะครับ วิธีการก็เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ หลังจากจัดขอบของที่คาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่น็อตกลับคืนไปครับสองตัว ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็ใส่ที่ครอบหูกลับคืนไปนะครับ โดยดูที่เส้นขีดจะอยู่ด้านล่างนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนที่คาดหัวของเจ้า HyperX Cloud Alpha นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ